ลุ้น ผู้ใหญ่บ้าน แหนบทองประจำปี 2564 ในรายการคุยข่าวเล่าเหตุการณ์ ดำเนินรายการโดยพิสิษฐ์ รื่นเกษมข่าว
ก็ภูมิใจนะว่างานที่เราทำ มีหลายๆหน่วยงานหลายๆคนเห็นแล้วก็มีความเห็นตรงกับเราซึ่งเราอยากช่วยเหลือเราไม่ได้หวังประเด็นอื่นส่วนจะได้หรือไม่ได้เราไม่ได้คาดหวังตรงนี้คิดว่าประชาชนในหมู่บ้านนี้อยู่ดีมีสุขผู้ใหญ่ก็พอใจแล้วค่ะ เราก็ยินดีที่ว่าผลงานของเราสามารถเป็นเกียรติประวัติของครอบครัวเราได้ มันก็เกิดความภาคภูมิใจขึ้นอีกระดับหนึ่ง จากในการที่เราได้ทำมาเหมือนเดิมเหมือนเดิมค่ะ ได้หรือไม่ได้เราก็คงต้องทำเหมือนเดิม ตอนนี้ชาวบ้านน่ะ ให้การตอบรับและให้ความร่วมมือกับผู้ใหญ่ได้ดีมากเลยในทุกๆด้านทุกๆเรื่อง สังเกตง่ายเลยจากเรื่องโควิดจากแนวชายแดนที่เราดูแลอยู่ หลายๆจุดที่เป็นช่องทางธรรมชาติชาวบ้านจะกระตือรือร้นได้ยินหมาเห่าได้ยินรถใครผ่านในยามวิกาลเขาจะโทรมาที่จุดตรวจทันทีว่าตรงนี้สงสัยมีปัญหาให้เอาชลบมาดูได้เลยอันนี้ ส่วนเราไปแล้วจะเจอหรือไม่เจอก็เป็นอีกเรื่องนึงแต่เป็นการเตือนภัยที่ดี ตาสับปะรดของหมู่บ้านเราดีที่สุด เข้ามาใหม่ๆอึดอัดมากเพราะคนจะไม่เชื่อเราว่าเราทำได้เหรอเราเป็นผู้หญิงอันดับแรกเลยคืออิสลามไม่ค่อยยอมรับผู้หญิงเป็นผู้นำนะคะแต่พอเห็นผลงานของเราแล้วได้ใจคนที่ช่วยงานผู้ใหญ่ได้ดีที่สุดคืออิสลามนะคะเวลาเรียกมวลชนต่างๆอิสลามจะให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีเพราะผู้ใหญ่พูดได้ทำได้ด้วยไม่ใช่พูดอย่างเดียว ค่ะ
สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ พบกันใหม่กับรายการคุยข่าวเล่าเหตุการณ์ได้